วันนี้เรื่องการดูลายพัตต์กันให้คิดภาพเป็น วงกลมนาฬิกา ที่มี หลุมอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็จะดูหลักๆ คือ 6 นาฬิกา 12 นาฬิกา 9 นาฬิกา 3 นาฬิกา ถ้าเกิดหลุมอยู่ตรงกลาง แล้ว หลุมที่คุณพัตต์เนี่ยไม่มีเนินเลย คือเรียบๆเลย ไม่ว่าจะส่วนไหนของวงกลมอ่ะ ทุกลูกจะเป็นพัตต์ตรงหมด แต่ว่า เวลาเราพัตต์จริงอ่ะหลุมมันมีเนิน สมมติว่าหลุมอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วเนินเอียงเนินเอียงฝั่งนี้ พัตต์จากตรงนี้ก็เป็นทางตรงทางลง ถ้าพัตต์จากฝั่งนี้ไปหลุมเป็นลายซ้าย พัตต์กลับกันก็เป็นลายขวา แล้วเวลาดูลายจริงๆนะครับ เรามาดูที่หลุม คือเราหาลายตรงให้ได้ก่อน ตรงแล้วทางขึ้นอ่ะ เราจะดูเป็น6นาฬิกา6นาฬิกานี้เป็นลายตรงทางขึ้น ถ้า 12นาฬิกาจะเป็นลายตรงทางลง แล้วก็9นาฬิกาจะเป็นลายซ้าย ซ้ายที่เยอะที่สุด แล้วก็3นาฬิกาจะเป็นลายขวาที่เยอะที่สุด